คะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ เรามายกมือขึ้นขอดุอากันก่อนนะคะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ร็อบบิชรอฮลีซอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานี ยัฟกอฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะครูซันมียานะคะ
คุณครูอุสนานีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องรู้จักผักผลไม้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณนีวันนี้นะคะเราเรียนเรื่อง ประโยชน์จากผักนะคะ
ใช่ค่ะ ประโยชน์จากผักค่ะ
เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าผักมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
มีหลายสีมีสีเขียวสีม่วงส้มนะคะ
ค่ะ
มีหลากหลายสีเลย ซึ่งเป็นสีที่น่ารักแล้วก็สดใสนะคะ วันนี้เรามารู้กันว่าประโยชน์จากผักมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ
ค่ะ นิทานเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรคะ
นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากกินผักค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องโดยลำพูแสงลบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วมาฟังครูยะกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หนูนิดนะคะ เป็นเด็กตัวเล็กๆ ซึ่งแม่นะคะ ชอบทำอาหารหลากหลายมากมายเลย
ค่ะ
แต่ว่าอาหารแต่ละอย่างนะคะ ก็จะมีสีเขียวเต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นผักต่างๆหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งหนูนิดเนี่ยไม่ชอบกินผักนะคะ
ไม่ชอบใช่
แล้วเมื่อถึงวันเปิดเทอมนะคะ ไปโรงเรียน หนูนิดเข้าห้องน้ำนานมากเลย จนคุณแม่นะคะ ต้องไปตามเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก หนูนิดก็ยังไม่ออกมา เพราะว่าหนูนิดถ่ายไม่ออกนะคะ
ค่ะ
ทำให้หนูนิดเนี่ยไปโรงเรียนสาย เมื่อไปถึงโรงเรียนนะคะ หนูนิด คุณครูก็เห็นหนูนิดตัวเล็ก คุณครูก็จึงบอกว่าทำไมหนูนิดตัวเล็กจัง แล้วก็แนะนำให้หนูนิดทานผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
หนูนิดก็ลองชิมผักมา1ชิ้นหยิบมาชิมนะคะ แล้วหนูนิดก็พบว่าผักไม่ขมอย่างที่คิดนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่หนูนิดกินทานผักได้แล้วนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นนิทานที่คุณครูเล่านะคะคุณครูก็เล่าจบแล้วแล้วคุณนีมีคำถามมาฝากเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเราไปฟังนิทานจากครูยะจบแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ครูนี้ก็มีคำถามด้วยนะคะเอ๊ะครูยะรู้ไหมเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมหนูนิดถึงไม่ชอบกินผักเลย
เอ
ทำไมถึงไม่อยากกินผักนะ
อ่ามาชั่งเนาะถูก่ต้องค่ะเพราะว่าหนูนิดคิดว่า
เพราะอะไรเอ ย ผักขมใช่ไหมคะแล้วก็ไม่อร่อยด้วยค่ะใช่ค่ะ
ผักมันขมนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณนี้ก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะมาฝากเด็กๆคุณนี้ถามว่า
ค่ะ
แล้วถ้าเด็กๆกินผักเข้าไปเด็กๆจะทำให้ร่างกายของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะตอบกับพ่อแม่ผู้ปกครองได้เลยนะคะอุ๊ยคุณยาได้ยินแว่วๆมาเนี่ย
ใช่ค่ะ เอ๊ะอะไรนะคะครูยะ
เด็กๆบอกว่าทำให้ขับถ่ายง่ายค่ะคุณนี
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วสุดท้ายนะคะ
ค่ะอ่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายเลยนะคะแล้วถ้าเด็กๆไม่กินผักแล้วถ้าครูยะครูนี้ไม่กินผักนะคะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะจะทำอะไรให้เป็น
ถ้าไม่ทานผักก็จะทำให้เราแบบท้องผ
ใชู่
กทำให้เราขับถ่ายไม่ได้นะคะ
ค่ะปวดท้องใช่ ค่ะ แล้วเราก็จะไม่สบายง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
ร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะชอบทานผักอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ผักอะไรบ้างที่เด็กๆชอบทาน
ครูยะชอบอะไรเอ่ย
เดี๋ยว ครูยาชอบทานแตงกวาค่ะคุณนี
ครูนี้ชอบทานแครอทนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้นะคะครูนี้ก็มีภาพมาให้เด็กๆคิดถ้าเด็กๆยังคิดไม่ออกนะคะว่าชอบกินผักอะไรวันนี้ครูนี้ก็มีภาพมาให้ดูด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แตงกวา
อ่า
แครอทค่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะครูยะ
ค่ะ มะเขือเทศค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คะน้าค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งผักเหล่านี้นะคะก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ค่ะแล้วสีก็ยังแตกต่างกัน่ด้วยนะคะอย่างเช่นแครอทเมื่อกี้คุณนีบอกคุณนีชอบทานแครอทใช่ไหมคะแครอทมีรสชาติยังไงเอ
ใช่ค่ะใช ค่ะ ใช่ค่ะ จะออกห่
ย
วานๆใช่ไหมคะออกหวานๆใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะยิ่งเรานะคะถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะลองเอาไปชุบแป้งทอดนะคะจะเหมือน
ใช่ค่ะจะทานง่ายด้วยใช่ไหมคะใช
ทานง่ายด้วยและอีกอ่ย่างหนึ่ง หอมใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่เนี่ยเราเอาไปชุบแป้งทอดลองทำให้เด็กๆทานนะคะก็จะกรอบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยค่ะคุณน
ค่ะใช่ ค่ะใช่เลยีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และผักอีกนะคะผักก็จะมีวิตามินใช่ค่ะมีเกลือแร่และที่สำคัญทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เกลือแร่ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนที่เราเนี่ยจะรับประทานอะไรนะคะเราต้องมี
ใช่ค่ะเราต้องอ่านดูอามีดูอาด้วยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะครูนีกับครูยักษ์ก็มีดูอา
อะไรก่อนคะคุณนี ใช่ค่ะ
รับก่อนรับประทานอาหารและก็หลังรับประทานอาหารมาฝากนะคะ
ค่ะอ่ะ
เราจะมาเริ่มต้นด้วยกับดูอาก่อนรับประทานอาหารเลยนะคะ
เด็กๆดูเลยนะคะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะอ่านตามพร้อมคุณครูไปในคลิปเลยนะคะ อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมารอซักตานาวะกีนาอาซาบันนัต ความแปลความหมายนะคะโอ้อัลลอฮ์โปรดประทานความจำเริญในริสกีที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เราและทรงปกป้องเราให้รอดพ้นจากการลงโทษของไฟนรกค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อเราอ่านดูอาก่อนรับประทานอาหารแล้วเวลาเรารับประทานเสร็จเราก็ต้องมีดูอาหลังรับประทานอาหารด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ดูอาหลังรับประทานอาหารด้วยใช่ไหมคะค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามานา วะสกอนา
ค่ะ
วะจะอะละนา มุสลิมีน ความหมายนะคะ
ค่ะ
มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์
ใช่ค่ะ
พระองค์ทรงประทานอาหารให้แก่เรา ทรงประทานเครื่องดื่มให้แก่เรา และทรงบันดาลให้เราเป็นมุสลิมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ที่อยู่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ สามารถที่จะลองชิมผักต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองที่ลองทำแล้วก็ลองชิมแล้วก็บอกรสชาติของผักต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะรสชาติใช
ให้ผู้ปกคร่องได้รู้ได้นะคะ ก็เป็นการสนทนาร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องประโยชน์จากผักเนี่ยที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปว่าผักมีประโยชน์ต่างๆมากมายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำให้เด็กๆอยากกินผักเพิ่มขึ้นไหมคะ อยากทานผักเพิ่มขึ้นไหมเอ่ย
อา อยากกินไหมเอ่ย
เราเอาไปแปรรูปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะได้ทำให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะดูสิคะ
ค่ะ
มีสีสันหลากหลายมากมายเลยแล้วก็รสชาติอร่อยไม่ขมอย่างที่คิดนะคะ
มากมายเลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ